มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดโครงการพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE ให้กับเทศบาลในจังหวัดจันทบุรี ที่โรงแรมเคปิแกรนด์จันทบุรี นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE ให้กับเทศบาลในจังหวัดจันทบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ตัวแทนจากเทศบาลต่างๆในจังหวัดจันทบุรีมาร่วมเข้ารับการอบรม จากการที่ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ทำลายเศรษฐกิจและสังคมของชาติ ปัจจุบันพบว่ามีการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้ขยายตัวอย่างรุนแรง และแทรกซึมเข้าสู่วิถีของเด็กและเยาวชนเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ มีเจตนารมณ์ที่จะรวมพลังทุกภาคส่วน เป็นพลังแผ่นดินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดังนั้นจังหวัดจันทบุรีจึงได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามเป้าหมายแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยได้น้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในจังหวัดจันทบุรี ดังคำขวัญที่ว่าเยาวชนทุกคนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด นอกจากนี้ยังได้มีการมอบป้าย TO BE NUMBER ONE ให้กับตัวแทนเทศบาลต่างๆที่มาอบรมในวันนี้ด้วย